สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันโปลิโอ Day เป็นวันโปลิโอโลก เป็นวันที่พวกเราชาวโรตารี่ทุกๆสโมสร จะทำการรณรงค์ในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อม วันนี้สโมสรโรตารี่อีคาภาค 3330 นำโดยท่านนายกณัฐาลินีสินทรัพย์ พร้อมด้วยประธานฝ่ายและสมาชิกของสโมสร ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้นั่นคือ ลดการใช้ถุงพลาสติก และนำถุงผ้าที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านนำกลับมาใช้ใหม่ Reduce Reuse และ Recycle วัตถุประสงค์ในวันนี้นั่นก็คือ สโมสรโรตารี่ทุกๆสโมสร มุ่งเน้นในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อม การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์อย่างมีความสุขปลอดภัยจากโรค วันนี้สโมสรของพวกเราได้จัดกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมสำหรับชุมชน นั่นคือ นำถุงผ้าทั้งหมดนี้ของสมาชิกทุกๆท่านที่ไม่ได้ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ โดยการวันนี้เราได้ทำการเลือกจุดที่เราจะนำไปบริจาคที่ชุมชน และให้ความรู้ในเรื่องการเลิกใช้ถุงพลาสติกค่ะ และก็นำถุงผ้าที่บ้านของพวกเราที่มีอยู่ของพวกท่านที่มีอยู่ในครัวเรือนนำกลับมาใช้ใหม่ วันนี้ของพวกเราก็จุดแรกที่พวกเราจะไปนั่นคือ โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จุดแรก จุดที่2นั่นคือ จุดชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ วันนี้พวกเราภูมิใจและยินดีที่จะบริการผู้อื่นเหนือตนเองโรตารี่ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ จินตนาการสารสร้าง งานโรตารี่ขอบคุณค่ะ